สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไป
ตลาดน้ำบางน้อย
ตลาดน้ำบางน้อยอยู่
Samut Songcrาม
เดี๋ยวจะพินไว้ให้ทุกคนว่าอยู่ตรงไหนของ Samut Songcrาม ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำบางน้อยแล้วนะคะ
บางน้อย
ก็คือต้องเลยตลาดน้ำอัมพวามาก่อนทุกคนอย่าแวะแวะก็ได้แวะแต่ว่าที่นี่ปิดสามโมงค่ะแล้วก็ตลาดน้ำนี้จะติดอยู่กับวัดเกาะแก้ว
ตลาดเนี้ยถ้าเป็นวันเสาร์อะเปิดตั้งแต่ตีห้าถึงหกโมง
เสาร์
แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์อะเปิดแปดโมงครึ่งถึงสามโมงเย็น
เข้ามาถึงก็คือนี่นะคะเลี้ยวเข้ามาในตรงข้างวัดเกาะแก้วก็คือมีที่จอดรถเลยทุกคน
ใช่ แล้วก็ตลาดเนี้ยจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์ปิดนะคะ โอ้ชีสเยอะมาก ร้อนนะร้อน
รอ
แป้งนุ่มอ่ะ
หืมไส้กรอกอีสาน
นี่คือแม่น้ำอะไรอะคะ แม่น้ำแม่กลอง อ๋อแม่น้ำแม่กลอง
ผัดหมี่
เขาเรียกว่าผัดหมี่อะไรคะ
แบบมีโบราณอะ
อ๋อ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
อ่ะไปซะหน่อย
เพลงมันจริงไหม
นี่ค่ะนี่ค่ะเออนี่ค่ะเพลงมันมากเลยค่ะพี่
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ร้านขายของมือสองเหรอ
เป็นคาเฟ่ด้วย
ให้นั่งได้เหรอ
นั่งได้ไหม
อ๋อ
เอาเข้ามาเลย
อ๋อจะปิดกันแล้วเหรอ
เราจะปีแล้ว
ที่นี่ปิดเร็ว
ไม่ใช่ จะจะไม่เปิดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อ้าว
อ้าว ขายของเซลล์เลย
อ๋อจะเลิกจะเลิกทำแล้วเหรอคะ
ใช่มันผ่านจุด
เท่าไหร่คะ
เอาไปสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
เก็บภายนอก ของท่านอธิบดีนั่นน่ะ
อธิบดีนะ
เจ้าของอธิบดีใช่ อันนี้สวย น่ารักงานนอกด้วยครับเป็นผ้าเป็นผ้านอก
ซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวหาใส่เอง
อืม
คือพี่เขาจะเลิกกิจการแล้ว ร้านตำนานนะจ๊ะในในช่อง
ร้านนี้จะอยู่ในช่องเราตลอดไป
ใช่
พี่ทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ก็รื้อของ
อ๋อ
รูปนี้พี่ถ่ายเองเหรอคะ
ใช่
โอ้ เขาก็ทำเป็นโพส
ไม่มี
เออคือเดินสำรวจบ้านพี่เขาแล้วตอนนี้ล่าสุด มีพระด้วย อันนี้เขาดูดวงเหรอแม่นมาก
ที่เกิดวันที่ยี่สิบเก้ารักใครไม่แปรผัน
ๆอ่าน
ถ้าอ่านหมดนี่ก็คือ
เดี๋ยวอ่านพร้อมกัน
หนึ่งคลิปพอดี
อันนี้ก็คือวันที่เจ็ดนะคะนักล่าประสบการณ์ อุ้ย
แก้วพี่เขาคลาสสิกมากเลยอ่ะ
คาร์เนชั่น
ใช่คาร์เนชั่น ตั้งใจอ่านมาก
อีกแล้ว
อีกแล้ว คือดูดวงดูดวงอะไร ดูแจ้งแห่งธรรม
แต่ถ้าใครใครอยากรู้นะคะว่า จะตรงไหมก็ต้องไปตามหาพี่เขาเองพี่เขาจะเลิกทำร้านสิ้นเดือนนี้
ใช่แล้วพี่จะไปอยู่ ไปอยู่มุมไหนของโลกใบนี้คะ
นี่ก็ไปเรื่อยๆนี้เหรอที่อัมพวามีของเพื่อนเขาทำ
อ๋อตลาดน้ำอัมพวา
อ๋อ มีเพื่อนพี่ชื่อร้านอะไรคะเลย
ใช่ ที่อยู่ของจิตใจอ่ะ
อ๋อนะเขาเป็นต้นตำรับ
อ๋อ
ที่ตลาดน้ำอัมพวาก็มีนะคะถ้าใครอยากจะไปดูมันตรงอยู่นะทุกคน
ใช่
เป็นคนที่ มีจินตนาการคือมโนจิตเก่ง บอกว่าคนที่เกิดวันที่ยี่สิบเก้าเป็นคนที่มีเสน่ห์ และก็น่ารัก
ฮะเขาเขียนเหรอ
เออดีไงเนี่ย
เคยมามาที่นี่มาก่อนไหมอ่ะ
ไม่เคยเลยค่ะ
เหรอ ตลาดนี้จะยี่สิบปีแล้ว
อ้าว
โห แล้วตลาดน้ำท่าคาล่ะคะหนูขับรถ
ท่าคานี่เป็นตลาดชาวบ้านเลยตลาดชาวบ้านมีนัดวันขึ้นแรมโบราณเคยไปไหม
ไม่เคย
ที่ท่าคาเนี่ยเขาจะนัดวันขึ้นขึ้นกับแรมแต่ท่าคามันเป็นตลาดชาวสวนนะเป็นตลาดชาวบ้าน คือดั้งเดิมอ่ะน่าจะเหลือที่เดียวในเมืองไทยแล้วด้วย
โห
ชาวบ้านพายออกมาจากสวนจริงๆ
อุ้ย
โห งานต้องมาตรงนัด
ต้องไปดูปฏิทินโบราณ
ข้างขึ้นกับข้างแรมใช่ไหมคะ
ใช่สองเจ็ดสิบสองท่องไปเลยสองค่ำเจ็ดค่ำสิบสองค่ำ
สองเจ็ดสิบสอง
ของของลุงนายนะ
นับไม่เป็น
ยังไง
เจอไปเลย
สแกนจ่ายนะคะพี่
ได้ครับ เก้าสิบกับแปดสิบร้อยเจ็ดสิบ
เงิน
ดินสอเหรอคะ
ใช่เป็นดินสอ
นี่ของขาสี่สิบปีที่แล้วอันนี้สี่ชุดเนี้ยสี่สิบปีที่แล้วนี่ของใหม่นะ คืองานเก็บ
เนี่ยหนูชอบ เอาสองอัน
มีเยอะ
เท่าไหร่คะ
ร้อยยี่กับร้อยห้า
สองร้อยเจ็ดเอาหมี่คุก
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
ที่นี่คืออาหารถูกมาก
เออจริงพี่เบียร์
ทำไง
บางน้อย ร้านกาแฟ น่ารักอะ เหมือนเขาแบบอยู่กันจริงๆอะเขาอาศัยอยู่กันจริงๆในบ้าน ดูดิก็คือเราก็สามารถเดินไปหยิบ สิ่งที่อยู่ตรงนั้น <laughs>
กิน สี่สิบบาท
นี่ร้านหวยชุนหวยชุนตึงหวยชุนตึง ร้านเหมือนเรือโอ้
เหลือ
เอาไหม
เอาไปละ
เหมือนมานั่งกินร้านกลับมาหาญาติผู้ใหญ่อีกแล้ว
ใช่ร้านนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวโอเล่ทำไมถึงชื่อร้านโอเล่คะอ๋อลูกชายเหรอคะ
ลูกชาย
กรุงเทพก็อยู่หลายปีแล้วเบื่อ
เบื่อ
แย่ ไม่ออกกำลังแล้ว
ร้านนี้นะคะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะเจ้าของเมื่อกี้เขาบอกว่า ร้านชื่อว่าโอเล่ใช่ไหม ลูกชายชื่อโอเล่ แล้วเมื่อก่อนเขาบ้านเนี่ยอยู่นู่นอยู่กรุงเทพมาก่อนอยู่เบื่อแล้วอยู่เบื่อแล้วย้ายอยู่อยู่อยู่ท่าพระแล้วก็ไฟไหม้พอไฟไหม้เสร็จปุ๊บก็เลยย้ายมาอยู่นี่
อยู่แถวไหน อยู่แถวไหน
แล้วก็มาเปิดร้านตัดผมที่นี่รู้หมดรู้หมด เมื่อก่อนเย็บผ้าเย็บผ้าแล้วไง
เย็บผ้าเราก็พอดีช่วงนี้ก็คืออายุเขาบอกอายุเยอะละก็เลยไม่ได้ทำละแต่อันนี้ก็จะรับเฉพาะลูกค้าประจำอะไรเล็กน้อย แล้วช่วงนี้ก็แบบนอนเบื่อแล้วนอนเยอะไม่ได้นอนเยอะก็แบบปวดตัวปวดอะไรไปหมดก็ต้องหาอะไรทำพอเย็บผ้าสองตัวดีขึ้นเลย
เกี๊ยวทวด ใหญ่มาก กินเกี๊ยวก่อนได้ไหม อือหือ มุมก็คือถ่ายไปเรื่อย แต่ทอดอร่อยอ่ะ เกี๊ยวอร่อย
อืม อืม ร้อยห้าสิบบาทสแกนจ่าย
มาเลยจ้าของดีของจังหวัดนี้เลย
มะม่วงหาวมะนาวม่วง
กินฟรีนะ อ้าว หนู
เอา
ทดลอง
อะไรอะครับ
มะม่วงหาวมะนาวโหกินแล้วประโยชน์เยอะ ห้าสิบกว่าอย่าง บำรุงเอาหวานความดันก็กินดิ
ยินดี
กินดิ
กินกินข้าว
อร่อย
จริงแล้ว มันมัน มันจะติดนะติดใจมันจะติด มันจะติดใจ ไปอ่านเฮ้ยอยู่ที่นี่ไว้ มาเลยมาพาหลานมาเที่ยวซื้อต้นซื้อลูกไป ไอ้นี่นะหยี รับรอง หยี
ไอ้ลูกหยีที่เรากินอ่ะ
เอ้าเขาเรียกกระลิงปิง
ตอนนี้
อร่อย กินแล้วดีผิวพรรณดีสวยตลอดไปมาอีกก็ได้นะง่วงๆกินไอ้นี่ก็ไป
ขอบคุณค่ะ ใส่ตู้เย็นนะคะ
ตื่นเลย
หืม
อืม
ไหมตื่นไหม
ตื่นเลยค่ะ
หืมเออ เปรี้ยว
เนี่ยนะจะให้ชิมก็กลัวกลัวจะซื้อ
สแกนค่ะ
ให้ชิม กลัวจะซื้อชิมได้เลยคุณลุง
ไปปลายปีเนี้ย
อืมอันนี้อร่อยอ่ะ
อืมอย่าอร่อยเดี๋ยวซื้อ
หกสิบบาท
นี่ใครมาที่นี่ก็มาแวะชิมก่อนไม่ต้องซื้อ
อืม
ประโยชน์ให้
อ่าได้เลยที่ร้านเนี่ย
เบาหวานความดันมะเร็งเกี่ยว
ลุงค่อยชิมหมด
ดู
กับลดพุง
แล้ว
ดักทุกคนดัก
ไตวันนี้หมด
อุ้ยยาวถึงนู้นเลยเหรอ
เออยาว ดูบรรยากาศตรงนี้ดิ อันนี้คือเขาบ้านคนอื่นเขาหรือเปล่า เขาไม่ได้เป็นตลาดหรือเปล่าเขาก็เดินกันนะ
นี่ค่ะถ้าเดินไปข้างหน้านู้นก็จะเป็นทางออกไหมคะ
เป็นบ้านเป็นวัด อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ ค่ะ
โรตีแต้จิ๋ว
อันนี้มันคือน้ำตาล
น้ำตาลทรายแดง
อืม
แล้วต้องกินต่อหน้าคุณป้านะคะ
แล้วเห็นตอนหน้าเดี๋ยวดูหน้าป้ากินไม่ลง
<laughs> สวยขนาดนี้
บอกโอ้ยดูสิเห็นขนมก็น่ากินเห็นหน้าป้าหมดอารมณ์
อืม
อืม รสชาติเหมือนถั่วตัด
อืม
ถ้าใครอยากกินน้องมากินที่นี่
เออถ้าเรามากินนี่แล้วกินเลยเงี้ยใหม่ๆแบบนี้
เวอร์
คือเป็นคนชอบกินงาอยู่แล้ว รสสองรสสอง
พี่เบียร์ชอบกินงา
อร่อยจริง หอมหอม
แล้วน้ำตาลแบบ
อืม
หวานแบบนวลๆอ่ะ
อืม
เลยอ่ะ
ไม่หวานแหลมเนาะ
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นท่าเรือ
วุ้นเส้นนิ่มอะค่ะ
นิ่มสิแช่ก็นิ่ม
มัน <laughs>
ถ้าไม่แช่ก็ไม่นิ่ม
<laughs>
ถามได้ว่าวุ้นเส้นนิ่มไหม
มันเหนียวไหมวุ้นเส้น
เหนียวสิเพราะว่าอันนี้แบบแบบอันนี้มันแบบถั่วถั่วไอ้นั่นเลยถั่วเขียว วุ้นเส้นเนี่ยแล้วเส้นมันไม่ยืดไม่อืดไม่อืด
คั่วเอง
ถ้าแป้งไม่ได้ทำเองนะมันก็ไม่ต้องมีร้านเดียวหรอกใครๆเขาก็ซื้อแป้งมาแก้ทำพวกนี้มันทำได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้ที่ร้านเท่านั้นได้นั่งตรงนี้ นี่
เราตั้งแต่สมัย
ย่าตอนรุ่นย่า
ย่าทำให้คุณย่า
ย่าทำ
นะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ อุ้ยหมดแล้ว
หมดหมดหลายหม้อเลย
หมดแล้ว
เอาละค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่หลังมาตะวันตะวันสิ
ค่ะ
โอเค
ไปทุกตลาดทุกคนบอกทำไมมาเย็นจังเลยทำไมไม่มาแต่เช้า ไม่ตื่น
อะไรของ
ทำไมมาเย็นทำไมไม่มาเช้า
อ๋อไม่ตื่น
โกโก้มิ้นท์
ด้วย โกโก้มิ้นเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ของของ
ดู พี่เวียนหนูฝาก จะถ่าย ได้ดู อันนี้ต้องคนก่อนนะคะ แล้วถ้าไม่คน ถ้าไม่คนแล้วดูดแต่มิ้น
เขาบอกตามสะดวกเลย
ตามสะดวกเลย
เพราะว่าเราแยกชั้นหน่อยว่าเผื่ออยากจะถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก่อนไปไหมครับ
ยังไม่ได้คนค่ะ
พี่ คุยด้วยเลยนะ
อืม อร่อย ไม่หวานเกินนะ ต้องคนก่อนนะ จังหวะมันค่อม เมื่อไหร่จะไปครับ
สุภาพมากเลย
เมื่อกี้ร้านยังเงียบสงบ
ใช่ ไม่หวานมากจริง คือถ้าใครมาก็สั่งหวานปกตินั่นแหละเพราะร้านเขาไม่ได้ทำหวานเกิน
ใช่
พี่เขาขำ พี่เขาขำดิฉัน
บอกลูก โตไปอย่าเป็นแบบนั้นนะลูก
อย่าเป็นแบบพี่คนนะลูก พี่เขาน่าขำ
<laughs> ไปไหน ไปไหน
แก้วเท่าไหร่คะ
หกสิบห้าครับสองแก้วร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบบาท
อยากขึ้นไปดูวิวด้านบนไหมครับเดี๋ยวเชิญให้
อุ้ยจริงเห
ได้ไหม
ปกติไม่ได้ให้
รอ
อุ้ย
พี่เขาทำโฮมสเตย์ด้วย
เป็นโฮมสเตย์อะ ว้าว
สบายเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โหนึกสภาพ
ชิวเนาะ
ตื่นมาตอนเช้าดิ
ตลาดน้ำบางน้อย
ดูดิ โคตรชิลอ่ะ
แล้วดูเพลง
คือตรงนี้เขาเป็นโฮมสเตย์นะคะ จองได้ที่เพจบางน้อยหนึ่งเก้าหกศูนย์
น้อยหนึ่งเก้าหก นี่ขนาดว่าแดดร้อนนะเย็นอะลมเย็นมาก
ใช่
ใช่
ชิว
โฮมสเตย์เขามีสองห้องเหรอ
ใช่
ห้องน้ำรวม
ห้องน้ำก็ดีแล้วเนี่ย ที่นี่ถ้าพักโฮมสเตย์มีอาหารไหมคะ
มีครับแต่ว่าเราจะสั่งจากเข้ามา
อ๋อจากจากข้างนอกมาให้
อ๋อ คืนละเท่าไหร่อะคะโฮมสเตย์
หนึ่งพันสองร้อยครับ
อ๋อพันสองรวมอาหารเช้า
โฮมสเตย์นะคะ
ใช่ร้านนี้เลย
บางน้อยหนึ่งเก้าหกศูนย์
ทั้งที่โฮมสเตย์เนี่ยมีสองห้องนะจ๊ะ private สุด
ทุกคนที่ตลาดพี่เขาบอกว่าให้มาที่วัดบางกุ้งเพราะว่าที่วัดบางกุ้งนี่จะมีโบสถ์ปกโพก็คือเป็นต้นโพปกคลุมโบสถ์อยู่
ใช่ ใช่ โบสถ์อยู่ อืม
แล้วก็
อยู่ไม่ไกลจากตลาดน้ำห้านาทีเอง
ที่นี่ที่ดังเพราะว่าเขาบอกว่าคนมาขอพร รางวัลที่หนึ่งแล้วเขาถูกรางวัลที่หนึ่งก็เลยเป็นที่ที่สายมูทั่วประเทศจะต้องมานะคะวันนี้เราก็คือจะมาขอเลขนั่นเองเป็นวัดสมัยอยุธยา
เมื่อก่อนเป็นค่ายบางกุ้งอ๋อนี่กำแพงเมืองคือเป็นกำแพงเมืองที่ที่สมัยอยุธยาเขาตั้งอันนี้ไว้นะค่ายกันแล้วก็เลยมีการตั้งกำแพงป้องกันข้าศึกเลยเรียกว่าค่ายบางกุ้งแถวเนี้ย สุภาพสตรี นุ่งเหนือเข่าต้องสวมผ้าก่อนเข้าโบสถ์นี่เหนือเข่าไม่ได้ห้ามใส่กางเกงขาสั้นมานะคะทุกคน นี่เขามีผ้าให้
ต้องสูงขนาดนี้ จุดยืนถ่ายรูป
นี่กับเรากำลังจะไปไหว้หลวงพ่อนินมณี
ใช่
ถอยหลังหนึ่งเก้าครับถอยหลัง ถอยหลังหนึ่งเก้าก่อน
นี่เหรอคะ
ตรงมุมตรงนี้เหรอคะ
โอเคแล้วหันเฉียงสี่ห้าไปแล้วเฉียงทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ของผมนะ
อ๋อโอเค
พนมมือหนึ่งรูปนะครับ
หนึ่งสองสาม
ถ่ายให้เห็นพระด้านในนะเป็น background ด้านหลัง
ที่นี่มีพี่เขาช่วยบอก
<laughs> มีพระสวยมาก
คือข้างในพระสวยมาก
หลวงพ่อนินมณี ห้องพัก ก็คือเสร็จแล้วทุกคนเขาไม่ให้ถ่ายในโบสถ์นะคะ วิตรงนั้นเป็นค่ายอ่ะ
ไปดู ฝึกวิทยายุทธ
หืม ว่าเจ้าหลินหรือเปล่า
ฝึกอะไรฝึกกระบวนท่าเหรอ
ฝึกวิชาดาบ
เออฝึกวิชา
เขาเรียกอะไรนะการต่อสู้
เออ
การป้องกันตัว ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะ เราก็คือเดินมาเป็นแม่หญิงเดินมาดูผู้ชายกำลังแบบ
แล้วก็อย่างนี้
<laughs>
เนี่ย ยิ้มเถอะพี่ ได้แล้วแหละ
โอเคค่ะ
มีสมาธิ โอ้ยอากาศเย็นน่ะ ลมมาแล้วอ่ะ ต้องได้แล้วแหละ ดีกว่า ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ใช่ไม่ได้ไม่เป็นไร
แต่ได้ก็ดี
ถ้าได้ก็ดี
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ใช่เดี๋ยว ถ้าได้เดี๋ยวกลับมา
แล้วเดี๋ยวมาทำคลิปเลย เราเลย
ใช่
ใช่ปะ ห้ามบอกใครป้าหรือบอกได้
วันนี้ก็กลับบ้านแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็อิ่มมากแล้วก็ตลาดน้ำบรรยากาศดีมากแล้วก็วัดนี่ก็คือแบบโบสถ์สวยมากทุกคน
ใช่ ใช่ อืม ชอบตลาด คือบรรยากาศแบบธรรมชาติ
ใช่
ธรรมชาติคนยังไม่ได้เยอะมากด้วยเนาะเออร้านของเก่าก็เยอะด้วย
ใช่ ฝากกด ไลค์กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บาย